มีผู้ถามมาว่านั่งสมาธิแล้วเหมือนตามันจะลืมตลอดเลย นั่งสมาธิแล้วเหมือนตาจะลืมตลอด ถ้าเราหลับตามันก็จะไม่ลืมตาละ แต่คำว่าเหมือนตามันจะลืมตลอดเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเป็นตาใน ถ้าเราเจริญสมถะหรือวิปัสสนาก็ตามเนี่ยจนกระทั่ง เราสามารถปล่อยวางขันธ์ห้า ด้วยอำนาจสมถะก็คือการกดข่มได้สำเร็จจนกระทั่งเต็มบริบูรณ์แล้วก็วางจิตได้ถูกส่วนปล่อยวางเข้าไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่ามันปล่อยวางขันธ์ห้าไม่ยึด แล้วก็ตัวตาภายในเนี่ยมันเหมือนกับตาทิพย์ตาอะไรเนี่ยซึ่งเป็น ตาที่ละเอียดเนี่ย นะมันก็ สติจะไปอยู่ส่วนนั้นส่วนละเอียด แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วเราตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วเนี่ย ตาที่เกิดขึ้นก็คือตาปัญญาคือตัวเห็นรูปนามเกิดดับ มันมีญาณเกิดขึ้น ถ้าเข้าไปยึดในอุปทานขันธ์ห้าแล้วเนี่ยถ้าเรายึดสุดๆเนี่ยหมายถึงว่ายึดที่กายนอกเนี่ยมันก็เห็นตาเนี่ยมันหลับอยู่ แต่ถ้าเราปล่อยวางอุปทานขันธ์ห้าแล้วมีสติมีสมาธิเข้าจะอยู่ในการบริกรรมแบบสมถะแล้วจนกระทั่งวางจิตได้ถูกส่วนจนละเอียด จนสงบระงับแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เข้าไปสู่ส่วนละเอียดตามลำดับชั้นไป นะมันก็เหมือนกับโปร่งเบาแล้วก็มองไปข้างหน้านี่ที่บริเวณเนี่ย หน้าผากหรือหัวคิ้วมองไปได้ด้านหน้านี่ใช้สติมองนะ มันก็จะโปร่งโล่งไปหมด นะถ้าเป็นไปวิปัสสนาก็จะตัดอุปทานกันทั้งห้าไอ้สิ่งเหล่านี้ ญาณจากทิพย์นะถ้าไปสู่ส่วนละเอียดแล้วอาจจะมีทิพย์จักษุญาณนี่ก็ปรากฏแต่ไม่สนใจ สนใจความเกิดดับมากกว่า ซึ่งเป็นทางไปที่จะทำให้ นะเห็น นะการประหารกิเลส นะไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลแต่ถ้าส่วนเนี่ยถ้าเราหลับตาแล้วเนี่ยเราเหมือนตาจะลืมตลอดเนี่ยหมายถึงว่าวางจากส่วนหยาบก็ไปสู่ส่วนละเอียดได้แล้วเนี่ย มันเป็นแค่ ทิพย์จักษุหรือว่า อภิญญา อันหนึ่งในห้า นะในอภิญญาห้า ถ้าจะเป็นส่วนที่หกนี่จะต้องเห็นพระไตรลักษณ์ วางจากนะก็ตัดอุปทานจากหยาบไปสู่ละเอียดได้ ไปสู่ตาปัญญา นะแล้วจนกระทั่งมรรครวมตัวประหารนี่แหละ ถึงจะมีญาณอย่างรู้ ก็เรียกว่าจักขุกรณีญาณกรณีเข้าไปอย่างรู้ นะ แล้วเราจะเห็นความที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปของจิตใจเลย แล้วเราก็จะเห็นด้วยสตินะถึงการปล่อยวางอุปทานใน รูป นะในมหาภูตรูปหรือในเห็นเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ส่วนนามนั้นก็ นะก็ยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ ก็คือใจนั่นเองแล้วเราค่อยๆขัดด้วยวิปัสสนาญาณเรื่อยๆไป นะได้การเจริญวิปัสสนาเรื่อยไป